สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านหนังสือ รูปสระที่ไม่มีตัวสะกดเกาะเบาะ เชาะเลาะเถาะเหาะเซาะเงาะ สระอใช้รูป สะสะเอออ่างสะอะ
สระออะไร
สะอ รูปสระ ที่มีตัวสะกด เลอะ
ไหนเลอะ
หอลอ
ไหนหอ
เอบอลอ เอกอเบก
เอะอะไรอะสระอ
เอหอ
ไหนหอ
บอลออกอบอก
บล็อก
บล็อก ช็อก ล็อก สระอเปลี่ยนรูปเป็น ไม้แต่คูอ
สระอ
สระอ โจ โจโผโด
ไหนโผ อืม เอา
โจ โป โดโบ โฟโห โคโล สระโอเปลี่ยนรูปเป็น
ไหนเปลี่ยนรูป
ใช้รูป สระโอ จง ปน กด
ไหนกด
เอกอดออกอดบน ฝน หก คบ ล้ม
ไหนล้ม
ลออกมาลมคบลม สระโอ ไม่มีรูป สระ ปร อาก
ปรอาปรา
ปรากฏ
อืม
ก กลัว บัว ขัว งัว ครัว บัว อัว รัว สระอัว เปลี่ยนใช้รูป สระอัว กวน ปวง ขวด นวด ควบ บวก อวย รออัวมรวม สระอัว ใช้รูปเป็น วอแหวน
สระอัว วอแวนเออเอานานนี้มั้งอีกหนึ่งนะจะหมดละ
อ่านคล่องร้องเล่น ชาติไทย ชาติไทย สรอางอสังเธอสร้าง ชาติไทย ตั้งแต่
ชาติไทยอะไรคนไทยไม่ใช่เนาะ
ไหนคนไทย
นี่เห็นโลกอันชาติไทยสร้างชาติไทยเบิกคนไทยนะ
คนไทยสร้าง ชาติไทย ตั้งแต่สมัย นอเออนอเนินเมฆเนิ่น นานมา เรามีนักรบ ล่า รวมคนมาตั้งเป็นมอเอองอมือ
อืมไหนอะสระอะไรนะ
เอ้ย มอ มอเอืองอเมือง